เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Survivor ทุย โอเคฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Survivor เอาละครับสำหรับ part นี้เนี่ยเราก็จะไปจับว้าวบอนโต้โคตรใหญ่เลยใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปจับบอนโต้ part ที่แล้วก็ไปดูได้นะครับ <coughs> โอเคฮะสำหรับ part นี้นะเราก็จะไปจับเจ้าอาเจนนั่นเอง ซึ่งอาเจนเนี่ย เป็นตัวที่มีประโยชน์มากแล้วก็ EP หน้าหรือ EP ในๆเราก็จะย้ายบ้านกันแล้วนะ โอ้ my god เวลาปิดท็อปนี่ชีวิตมึนมนกันเลยทีเดียว <laughs> โอเคฮะทุกคนสำหรับของที่เอาไปวันนี้เนี่ยก็จะมีของตามนี้เลยนะฮะก็จะมีเป็นลูกดอกยาสลบแล้วก็ ลูกหนามแล้วก็ปืนหรือดอกสลบอะไรประมาณนี้แหละทุกคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแดนหิมะกันเลยโอเคฮะไปกัน ว้าว ชึบโอ้ยหาทางออกไม่เจอฮึบ โอ้ย โอ้โหขนาดอันนี้เป็นหลังบ้านตัวเองเนี่ยยังหาทางไม่ออก <laughs> โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวตัดภาพกันไปเลย <coughs> เอาละครับเข้าสู่ แดนหิมะเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาเจนตัวที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยเป็นตัวที่เลเวลค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ขอยิงไปก่อนละ รู้สึกว่าตัวนี้ เลเวลเยอะเปล่าเพราะเมื่อกี้ผมได้ส่องไปหนึ่งที ใช่ฮะตัวสีเขียวเลเวลเยอะแล้วก็ ตัวสีส้มอะเลเวลน้อยเพราะผมดูละนี่อย่างน้อยก็ต้องฆ่าตัวนี้ก่อน เพื่อที่จะได้ไม่มาก่อกวนเราในการจับอาเจนโอ้โหนี่เอาละทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจุก The Series แล้วตอนนี้เราก็มาจุกอาเจนฮึบฮึบฮึบหนีช่ำช่ำโชช่ำโชช่ำฮึบ หลบซ้ายหลบขวา แล้วก็วิ่งซึบซึบโอ้ย ขอเปลี่ยนกระสุนแป๊บนึงนะ ได้ละแครกแครก เสียงอะไรอะเสียงสลับลูกกระสุนไงเลยปังยิงมันยิงมัน ขอแค่ดอกเดียวก็จะตาย ขอแค่ดอกเดียว ปังนี่ไง ดอกเบแรงแรงอยู่แล้วนะโอ้ยเจ้าทีเล็กมาอีก มาสิ ยิงมันปัง ไม่ได้ตึงเท่าไหร่ครับ <laughs> เอาละฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ล่าไดโนเสาร์ The Series ตั้งแต่เปิดคลิปมาเปิดกี่รายการแล้วเนี่ย <laughs> โอเคขอสลับลูกดอกแล้วก็เราจะไปยิงเจ้าอาเจนตัวนู้นกันแล้วนะเพราะตัวอาเจนสีเขียวนี่เนี่ยเป็นอาเจนที่เลเวลค่อนข้างเยอะเลยนะ โอเคเลยฮะ ก็เลเวล300เลยผมว่าก็จับได้อยู่แหละถ้า300มันก็เลเวลค่อนข้างตึงนะบวกกับเวลาเรา tame ขึ้นมาเนี่ยก็จะประมาณ400นิดๆโอ้ยอาเจนหนีแล้วจังหวะนี้ ยิงไปเรื่อยๆฮะ ข้อเสียของปืนยิงดอกสโลมเนี่ยเอ้ยมาดิมาดิ ผมจะว่าข้อเสียของมันเนี่ยค่อนข้างจะ ชาร์จลูกนานไปหน่อยโอ้โหทุกคนได้แล้วโว้ย ว้าวก่อนอื่นก็ต้อง รอล้วนลวดหนามก่อนเพื่อการ พวก ทีเล็กหรือว่าอะไรต่างๆแถวนี้แหละพวกปลวกแมลงมันก็น่ากลัวอยู่แหละเพราะว่าถ้าเลเวลเยอะๆเนี่ยเราก็กำจัดค่อนข้างยาก โอเคขอวางไว้ตรงนี้แป๊บ แล้วก็ วางซึบตรงนี้อีกแล้วก็วางอีกอัน มุมนี้เฮ้ยมุมนี้ได้พอดีโอเคฮะเรียบร้อยแล้วก็เป็นที่เรียบร้อยกันเลยเอ้ยปะโถเขาไม่ได้อีก ตรงนี้เข้าได้ซึบโอ้โหตัวนี้เลเวล300เลยนะ แล้วก็เอายาคูณ10ไปเลยแล้วก็ narcotic อีกแต่ผมว่า narcotic คงไม่หมดหรอกมั้งประมาณ100ขวดเนี่ย100ถังเนี่ยคงใช้ไม่เยอะขนาดนั้นหรอก เอาแล้วครับ มาผม ขอไปล่าสัตว์กันเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการล่าสัตว์เดอะซีรีส์แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในแดนหิมะ ของแถวนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ มารอบนี้เรายังไม่ได้ใช้เราไม่ได้เตรียมเนื้อสัตว์มาฮะเดี๋ยวก็จะล่าแถวนี้แหละเพราะว่าแดนหิมะเนี่ยสัตว์ค่อนข้างเยอะไม่ใช่สัตว์ดิปะโถไดโนเสาร์ ขอเก็บของแป๊บหนึ่งซึบซึบโห รู้สึกว่าตรงนู้นมีอาเจนกับ ทีเล็กที่ผมยิงตายไปใช่ป่ะเดี๋ยวต้องไปขอหนังกับขอเนื้อมาฮะนี่ไง นี่ไงอาเจนขอเนื้อขอเนื้ออุ้ยได้เนื้อนอกมาด้วยโอ้ทีเล็กทีเล็กนี่ กวางกวางนี่ไงฮะผ่านล่ากวาง3018 <laughs> โอเคเอาเนื้อมาซึบซึบตีแค่ทีเดียวก็แตกแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปดูฝั่งนู้นก่อนว่ามีอะไรบ้างให้เราฟาร์มนะตอนนี้ก็เนื้อนอกเราก็ได้มาเยอะอยู่แต่จริงๆผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละเพราะว่าถ้ามันเป็น ยาสลบคูณ10อุ้ยแรดตัวนี้เลือดไม่เกิน 2,000 ถ้าเลือดไม่เกิน 2,000 แล้วก็ขอเนื้อฟรีไงเล่าปะโท เขายาวด้วยนะตัวนี้ โอ้ my god ได้เนื้อมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะกับแรดตัวนี้ my god อ๋อได้เขาด้วยแต่ผมยังไม่เก็บดีกว่าโรครุงรัง <laughs> โอเคฮะทุกคนเฮ้ยอะไรเนี่ยแสงวิบวับวิบวับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมจะทำเตียงนอนไว้แถวนี้เลยแล้วกันเพื่อ save เวลาเราตายเกิดนะเพราะว่า อยู่แดนหิมะถ้าไม่มีชุดคลุมหนังเนี่ย มันเลือดมันจะลดเรื่อยๆแล้วนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็จะขาดฟางอีกสักนิดสักหน่อยก็เราขอฟาร์มแถวนี้ก่อนเลย ขับฟาร์มเฮ้ยขาดฟางขาดฟางดิเพื่อแล้วก็เราก็มาฟาร์มแถวนี้นั่นแหละ อะไรเนี่ยมาโทษ นั่นแหละตามนั้น ฮึบแล้วก็ครับได้หรือยัง ตรงนี้ ขาดอะไรอีก ต้องทำฐานก่อนนะเพราะผมจะไม่ทำเตียงหนังนะผมจะทำเตียงแบบ ของดี ของดีไปเลยโธ่ทำทั้งทีนะเอ้า แต่ว่าทำไว้ save ชีวิตก่อนก็ได้นะเตียงหนังเนี่ยจริงๆจริงๆเราควรจะทำเตียงหนังไว้เลยนะถ้าเราไม่ออกไป save หน้าเกมน่ะ ก่อนจับด้วยนะแต่ผมมาทำหลังจับทำไมไม่รู้เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะตายไงเล่าปะโถถ้าไม่รีบทำตอนนี้ก็ต้องวิ่งกลับบ้านไปแล้วปะโถเฮ้ย ผมจะตายว่ะ ไม่ไหวเลือดลดแล้วก็ตอนนี้ติดสถานะกระดูกหักด้วย เอาละทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลาโลเดอะซีรีส์โอ้โห แล้วมันลอยโคตรไกลเลยฮะตัวนั้น จะตายจริงๆทุกคน โอเคฮะผมว่าเดี๋ยว ครับตรงนี้แป๊บแล้วก็ เอ้ยครับเตียงใหญ่ได้แล้วนะตอนนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า ยึบรู้ดูฮึบวางไว้ตรงนี้จึ๊บพอสวยแล้วก็ จะตาย ผมจะตายขันไม้อีกมาโท โอ้โหจะตายอะเลือดตอนนี้ เหลือแบบติ่มมากติ่มๆเลย แล้วก็มาครับนี่ฮะ ผมเกลียดสถานะกระดูกหักมาก ตาย ดีนะเราทำเตียงไว้ละซิบเกิดมาเลยนี่ฮะข้อดีของเตียงหนังนะฮะก็ save ชีวิตไว้ค่อนข้างดีไม่ต้องทำฐานนั่นเอง เอาละครับตอนนี้เรากลับมาแล้วกับสถานที่แดดีบอก แล้วมันจะทำเสียงแบบนั้นทำไมเนี่ยถ้าโหลก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตัวเองนอโทษ โอเคฮะต้องตัดไม้เพิ่มอีกสักนิดหนึ่งแล้วก็เราก็จะทำเตียงแบบถาวรได้แล้วเป็นเตียง เขาเรียกว่าเตียงอะไรเนี่ย เป็นเตียงไม้นั่นแหละโอเคฮะเป็นเตียงไม้ใช่เป็นเตียงไม้ซึบแล้วก็ ขอใส่ชุดก่อนฮึบ แล้วก็ใส่หมวกโอ้โห หมวกแอนเลแมนฮะชุดเกาะนี้ชุดเกาะแมลง ชุดเกาะคิตตีนฮะ เป็นชุดเกาะที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วผมก็ค่อนข้างชอบนะเพราะมันสีแดง นั่นแหละเหตุผลเดียวฮึบ ว้าวน้องกวางน้องกวางอยู่ข้างหน้านั่นต้องเสร็จฉันอ่ะเดี๋ยวขอตั้งเตียงแป๊บหนึ่งชึบเฮ้ยโอ้ยวางยากอยู่เหมือนกันฮึบนี่ได้ปั๊บ แล้วก็ต้องมาเช็คแล้วว่าค่าสลบลบไปเท่าไหร่ละปุ๊บ โอเคฮะ ค่าสลบค่าสลบโอ้โหค่าสลบนี่ลดวายอยู่นะแต่ค่าความเหี่ยวของเขาเนี่ย แทบจะไม่ลดเลยนะ โอเคผมว่าคงต้องมีสัก part แหละที่ว่าผมไปจับไดโนเสาร์โหๆแล้วผมใช้เทคนิคลักเทคนิคเทพไงในการแบบทำค่าสลบเหลือศูนย์อ่ะ โอเคฮะเจ้าแกะขอเนื้อมา แกะหรือแพะเนี่ยตัวนี้ ไม่รู้เหมือนกันถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นแกะหรือแพะ อย่างอื่นก็ตอนนี้ก็ขอ drop ของทิ้งแล้วก็เดี๋ยวผมจะเดินสำรวจแถวนี้ก่อนโอ้แต่ว่าผมได้ ขนสัตว์ของอาเจนมาค่อนข้างเยอะนะเป็นขนหางหรือเปล่าขนหางขนปีกก็ไม่รู้ แล้วก็แถวนี้มีแองกิโล โอ้เลเวล120แต่ไม่อยากจับนะผมอยากจับตัวประมาณเลเวล400 500อ่ะจะได้เอาไปฟาร์มหนัง เฮ้ยโอ้แต่แถวนู้นมีหมาปานอุ้ยหมาปานเห็นละ น่าจะเห็นแองกิโลฮะน่าจะมาจับแองกิโลเอ้ยไม่ใช่จับแองกิโลน่าจะมาทำร้ายแองกิโล ฮึบ เดี๋ยวขอ save สถานการณ์ไว้แถวนี้ก่อน ชึบแล้วก็แอบช่วยแองกิโลยิงมันไปหนึ่งดอก ฮึบ ยิงสับยิงอุ้ยหมาป่าตัวนี้เลเวลค่อนข้างเยอะเลยนะ ปังยิงไปอีกดอก ซึบ ให้แองกิโลแทงแล้วเราช่วยแองกิโลตอนนี้เพราะว่าเราจะช่วยไดโนเสาร์นิสัยดีนั่นเอง แม่อันธพาลไปทั่วเลยนะหมาป่าตัวนี้โอ้โหกูจะเอาลงที่ ค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะ ก็เลเวล270เท่านั้นเองถ้าเป็นเลเวลประมาณ400เนี่ยผมว่าหมาป่าเนี่ยค่อนข้างแกร่งเลยทีเดียว อีกไม่กี่คลิปหรอกเดี๋ยวผมก็น่าจะมาจับเจ้าหมาป่าแล้วแหละเพราะว่าหมาป่าเนี่ยใช้ดีใน การลงถ้ำต่างๆนะ ก็อุ้ยทางนู้นมีทีเล็กไปสู้กับพวก แมนมอสยังไงเราก็ต้องไปช่วยแล้วใช่ไหมล่ะดี พระเอกมาแล้วแต่ว่าเราไม่แข็งเด็ดขาด <laughs> เรายิงอยู่ไกลๆก็พอ ปังสับยิงแต่ผมไม่ค่อยชอบปืนนี้อย่างก็คือมัน ใส่กระสุนช้าเกินไปหน่อย โอ้แล้วแมนมอสตายแล้ว แมนมอสตายแล้วโอ้สับยิงนี่ไงฮะแก้แค้นแก้แค้นเอาครับก็ขอเอาครับอุ้ยมีทีเล็กอีกตัวอีกตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ ชึบเอาหาไม่เจอเลยว่าเธอไม่มีอู้แมนมอสตัวนี้เลเวล209 85ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ ทีเล็กเฮ้ย120 120เลือดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะต้องช่วย หรือเปล่าช่วยฟาร์มเนื้อก่อนนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็ต้องฟาร์มเนื้อก่อนแล้วก็ขอยิงสักหนึ่งดอกช่วยแล้วกันนี่ อ้อเป็นไงครับ คนดีหนึ่ง EP เหรอ EP นี้คนดีคนดี โอ้ my god ทุกคลิปเนี่ยก็ไม่เป็นคนดีคลิปนี้เป็นคนดีเฉยชึบโอ้แต่ว่า ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เนี่ยได้เนื้อค่อนข้างเยอะทีเดียวนะชึบ โอเค งั้นก็ขออุ้ยตัวนี้ตัวอะไรอ๋อตูดหรือเปล่าไม่รู้อะตูดหรือตัวอะไรก็ไม่รู้ ชึบแล้วก็ข้างหน้าเรามี แมนมอสโอ้เลเวล15เลเวล15ต้องแอบยิงแล้วหรือเปล่าเพราะเลือดมันน้อย <laughs> แต่เพื่อนมันอยู่แถวนี้ดิผมว่าไม่คุ้มไม่คุ้มเพราะเดี๋ยวเราขี้เกียจเกิดใหม่ฮะ ก็เดี๋ยวต้องแวะกลับไปดูเจ้าอาเจนสักนิดสักหน่อยก่อนว่า ค่าสรุปลบไปเท่าไหร่ละ แล้วก็ตรงนี้ขอคราฟเป็น อันนี้ไหม กองไฟ กองไฟเอาย่างเนื้อรอระหว่างรออาเจนตื่นนะ ใช่ใช่ประมาณนั้น โอ้โหตอนนี้ตัวก็หนักเหลือเกินปะโถ ทิ้งอะไรได้บ้าง ผมว่าต้องทิ้งเนื้อแล้วแหละเพราะว่าเนื้อเนี่ยเยอะเกินไปแล้วตอนนี้อ่ะ เพราะอย่างอื่นค่อนข้างจำเป็นเลยนะอย่างเช่น ตัวเราไงล่ะปะโถจำเป็นมากถ้าไม่มีตัวเราก็ดำเนินเรื่องต่อไปไม่ได้ไงเล่า ฮึบ ครับได้ยังขาดอะไรอีก เฮ้ยขาดแท้หรือว่า ไม้แตกนั่นแหละไม้แตกนั่นแหละไม้แตกสามารถหาได้ง่ายๆโดยการใช้ pickaxe ทุบต้นไม้ฮะ แล้วก็ครับได้แล้ว ติ๊ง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  เสียงอะไรครับเสียงในการครับไงครับ แล้วจะทำเสียงหล่อทำไมเนี่ยโถเอ้ย แล้วก็วางไม้ปั๊บแล้วก็วางเนื้อปั๊บแล้วก็ย่างปั๊บแล้วก็ยังไม่สุกครับขอบคุณครับ โอเคฮะตอนนี้ ลดไปที่เท่าไหร่ละโหค่าสลบลดไวมากแต่ค่าความเบียวของเขาได้ ช้าเหลือเกินฮะผมไม่รู้จะทำยังไงดีก็ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรอเดอะซีรีส์และรายการนี้เป็นรายการที่รออย่างเดียวนะฮะ ใช่ใช่รายการนี้เป็นรายการที่รออย่างเดียวไงเล่า แล้วก็หน้านี้เราเพิ่งยิงกวางไปหนึ่งทีฮะแถวนี้คงไม่มีครับตำรวจมาจับหรอกเพราะว่านี่มันยุคไดโนเสาร์ <laughs> เล่นไปทั่ว ซึบโอเคฮะเดี๋ยวมาขอเอ้ยปะโถเดี๋ยวมาขออะไรเดี๋ยวมาดูสิปะโถดูเนื้อกันว่าได้กี่ชิ้นละโอ้โหได้มา2ชิ้นแล้วก็ต้องวางไม้เพิ่มไปอีก แล้วก็ ขอกินเลย โอ้ยเกิดจะกินเนื้อเน่าแล้ว เราในตัวเรามีเนื้อเน่าด้วยปะโถ <laughs> แต่เนื้อเน่าค่อนข้างจะเป็นเลยนะจริงๆ ซึบ ค่าสลบระหว่างนี้ โอเคฮะทุกคนระหว่างนี้เนี่ย เราก็ได้เจอแมนมอสเนี่ยมาอยู่นี่ฮะซึ่งเดี๋ยวมันจะไปทำอะไรอาเจนเรา ขอสับยิงไปก่อนเลยแมนมอสตัวนี้มาจ้อง จ้องมองมองอะไรแถวนี้ยิงนี่ฮะ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นก้างกล้วยหรือเปล่าฮะโดนเรายิงล้มไปแล้วปะเจ้า ฮึบ มาตายแล้วไงโธ่ก็มาตายแล้วแล้วก็ต้องเอาหนังมาเอาหนังมาอุ้ยอันนี้ได้หนังกับเนื้อค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะแล้วก็ได้เป็นที่ครับคิดตีนด้วยนะเป็นเขี้ยวดาบ เสือเขี้ยวของเสือเขี้ยวดาบนะใช่เปล่าผมไม่รู้เหมือนกัน ก็มันคล้ายๆผมก็เรียกแบบนั้นเลย ตอนนี้ผมจะตายอีกแล้ว ผมจะตายอีกแล้วทุกคน <laughs> มาแดนหนาวเมื่อไหร่เนี่ยถ้าไม่มีชุดหนังเนี่ยผมว่าผมจะตายเดี๋ยวต้องมีสัก EP แหละที่ผมคราฟชุดหนังแบบบลูปรินนะฮะ โอเค ตอนนี้เนี่ยทำอะไรดี ซึบวิ่งไปวิ่งมาปั๊บแล้วก็กลับมาดูปั๊บ ตัดสินใจยังไงดี เทมเลยไหม <laughs> ซึบ เท่าไหร่ละ โอเคฮะทุกคนผมว่าผมจะเทมเลยนะวางไปแล้วก็อุ้ยโอ้โหเด้งมาเยอะมาก โอ้อุ้ยเด้งมาเยอะมากโอเคนึกว่าจะได้รอนานในที่สุดเราก็ได้แล้วโอ้โหเจ้าอาเจนเลเวล449เลเวลค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ ค่า stat ของเขาก็จะประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ เอาอาน มัดไว้บนหลังแล้วเราก็สามารถขี่ได้แล้วไอ้ทีนี้ โอเคฮะ EP หน้าผมว่าเราย้ายบ้านดีกว่าย้ายไปทำบ้านใหม่ไงเพราะมีอาเจนขนของละ นั่นแหละ ซึบโอ้โหในนี้ โอเคฮะทุกคนก็ระหว่างนี้ขอนอนก่อนนะ คงไม่ใช่เสียงโกนแล้วแหละ <laughs> โอเคทุกคนขอเก็บของแป๊บหนึ่ง เอาละแล้วจังหวะนี้ผมจะตายผมจะหนาวตาย ไม่ผมจะหนาวตาย เราต้องรีบออกจากแดนหิมะให้เร็วนะถ้าช้ากว่านี้ผมว่า จะตายแล้วคงต้องเรียกอาเจนที่บ้านเอาละโอ้โหตอนนี้ติดสถานะกระดูกหักแล้วด้วยแล้วก็มันสอนให้เราบินอาเจนรัวๆแล้วแต่ตอนนี้เราก็ต้องออกให้ทันผมจะตายทุกคน เฮ้ย ออกผมรู้สึกว่าออกได้แล้ว ออกจากแดนหิมะได้แล้วแต่มันยังติดสถานะหนาวอยู่อะดิ แต่ก็น่าจะไม่เป็นไรนะเพราะว่าเลือดคงจะไม่ลดแล้วแหละตอนนี้โอ้โห โล่งอกไปทีทุกคนเกือบตายพอ อ่ะระหว่างนี้เราก็บินกลับบ้านยาวๆกันเลยทีเดียวนะโอเคนี่ก็คือข้อดีของอาเจนอีกแบบก็คือในตัวเนี่ยจะมีโต๊ะสมิธตี้ให้เราพร้อมเลยนะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวผมก็เลยมาจับ EP นี้ไงล่ะโอ้ my god แล้วจะตายกันแล้วเนี่ย เอาละครับทุกคนหลังจากที่เราลำบากจากแดนหิมะมาเลยว่าหนีเอาชีวิตรอดจากแดนหิมะเนี่ย เราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วว้าวตอนนี้น่ะเราก็ได้เวลามารีวิวอาเจนนี่ฮะอาเจนเนี่ยความสามารถอีกแบบก็คือคีบแล้วก็เอาไปฉกบนฟ้าได้ฮะเรียกว่านกร้ายนะตัวนี้นกร้ายนะทุกคน เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนะครับน้องๆน้องๆ อุ้ยอุ้ยจับแมงป่องขึ้นมาแล้วก็ฉกฉกฉก ฉกมันอีกฉกมันอีกอุ้ยตัวนี้เลือดค่อนข้างเยอะ แล้วก็สามารถคลิกซ้ายเลื่อนซ้ายสองรอบเพื่อ เลื่อนหน้าจอซ้ายเพื่อให้มันปล่อยได้อีกนะฮะ โอเคทุกคนตอนนี้นะโอ้โหได้ลูกธนูมาค่อนข้างเยอะโอ้ my god แล้วก็ขอ drop ของทิ้งเลย ซึบ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บ airdrop ก็แล้วกันตอนนี้ติดสถานะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย <laughs> ก็นั่นแหละ ก็ skill พิเศษของอาเจนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นนกที่ค่อนข้างดีเลยใช่ป่ะสามารถมีอานที่ขี่เอ้ยไม่ใช่ดิ มี โตสมิตี้อยู่ในตัวแล้วก็สามารถจับสัตว์ยกได้แล้วก็สามารถหิวเลือดภายในตัวได้ด้วยนะเรียกว่าตัวสารพัดประโยชน์เราน้องๆถ้าเริ่มเกมมาใครไม่รู้จะจับตัวไหนก็จับตัวนี้เลยตัวค่อนข้างดีเลยแหละ ซึบแล้วก็มีอะไรบ้างฮะ airdrop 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 เฮ้ยโอ้โหแต่ข้อเสียก็คือเวลาเรามาฉกในน้ำเนี่ยเราก็จะตกนะฮะ ประวัติดัด มาคงต้องเป่าน้องหวินเรียกแล้ววิววิทโอ้ยมาแล้วมาละเฮ้ย ไอ้เจ้านกร้าย เฮ้ยอ๋อนกมันฉกแมลงอยู่ว่าต่อสู้กับแมลงปอระหว่างนี้เราก็มาดู airdrop กันเลยนะน้องดอง <laughs> ซึบ เอ้า airdrop หายอีกปะโถก็ว่าอยู่โอ้โหแล้วของ เป็นบลูปินสีม่วงด้วยนะก็ เกลือเหรอเกลือ drop ทิ้งเลย <laughs> คงต้อง drop ทิ้งแหละ โอเค drop ทิ้งไปที่เรียบร้อยแล้วก็อาเจนเราหายไปไหนเนี่ยโอ้ยอยู่บนฟ้า ที่ใครว่านกบินอยู่บนฟ้าอาเจนไงล่ะบินอยู่บนฟ้าเนี่ยพะโท <coughs> โอเคฮะทุกคนก็สำหรับคลิปเนี่ยก็คงจะจบกันไปเพียงเท่านี้นะเพราะว่าอาเจนเนี่ยทุกคนก็น่าจะจับกันได้หมดแล้วแหละ แล้วก็นี่ฮะความสามารถคีบพาราซอระดับพาราซอเรายังคีบได้นะ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็ใครที่ดูถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ